สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการเอาน็อตที่ขาดคารูอยู่ เอาออกมาโดยการเชื่อม และขันออกมา หรือไขออกมานั่นแหละครับ ตอนนี้ผมกำลังเตรียม การเชื่อมเอาน็อตตัวเมียน็อตตัวเมียเบอร์สิบ ครอบเข้าไป ในน็อตตัวผู้ที่มันขาดอยู่ ผมก็จะ เชื่อม น็อตตัวผู้กับตัวเมียนี่ปิดอัดรูไปเลย แต่จะไม่เชื่อมข้างนะ นี่เห็นไหมฮะ มันจะเชื่อมอัดรูเลย แล้วก็ใช้ ตัวทีเบอร์สิบค่อยๆขันนะ ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆครับ ขันไปเรื่อยๆโยกไปเรื่อยอย่าเพิ่งขันออกซะทีเดียวนะ เดี๋ยวมันจะขาด อ่าพอมันเริ่ม หลวมนิดๆแล้วผมก็ใช้ไปประแจปากตาย มีผมก็จะหยอดน้ำมันหน่อย หยอดน้ำมันหน่อยอ่านี่ฮะเริ่มขายแล้วเห็นไหมออกแล้วฮะ ค่อยๆขายออกโยกซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ออกอ่านี่ฮะออกแล้ว เนี่ยฮะผมจะเชื่อมปิดไว้อย่างนี้ นี่ครับ